สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะมาสอนเพิ่มหัวใจเพิ่มถูกใจของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยอดหัวใจน้อยๆอยากเพิ่มยอดหัวใจนะคะ อยากให้ตัววิดีโอนะคะ เปิดการมองเห็นมากขึ้นนะก็ดูเทคนิคตัวนี้ตามกันไปได้เลยค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆก่อนอื่นเลยค่ะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนเลย หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยง่าย ๆเลยนะคะ
ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMMKTH ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMMKTH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้ขอเลือกเป็นถูกใจหัวใจของ TikTok นะคะ มีถึง 3 หมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นหัวใจตรงนี้แล้วกันนะคะ ในตัวบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 4841 ตัวนี้ 1,000 ไลค์ในราคา 4 บาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลย ในส่วนคำอธิบายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยค่ะ จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ ก็เลือกวิดีโอแรกนี้ละกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ 1 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยค่ะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 10 นะคะ ใส่กันไปสัก 100 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็หน้าเขียวๆตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้วย ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ทุกๆออเดอร์เลยจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะรอทางระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเขาทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรง นำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย TrueMoney Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน TrueMoney ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจหัวใจของ TikTok ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 108 แล้วค่ะ ทางระบบนะคะได้เพิ่มยอดขึ้นมาให้อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMPTH ตัวนี้ กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ